เราจะเอาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมซึ่งน่าเก็บนะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาชมกัน
อืม คือเป็นพระที่ที่ได้จากกุมาจริงๆ กุแตกเมื่อปี สองห้าหนึ่งสาม พุทธคุณนี้เราไม่สามารถจะตอบได้เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวได้
อืม
เพราะว่าเหมือนกับเราก็ไม่รู้จริง
ครับ อ่า
แต่ที่ ที่ตามโบราณที่เขาเล่นกันมาเนี่ย
ครับ
ที่โด่งดังขึ้นมาได้ของพ่อเงินเนี่ย เพราะในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน
อืม
ที่ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดจากแคล้วคลาดคงกระพันทั้งนั้น เป็นหน้าตาต้องหนีจากหลวงพ่อเงินก่อนละ ต้องไม่ใช่หลวงพ่อเงิน เป็นหน้าตาของพระพระหลวงจีน นะ แล้วก็ ให้รู้ว่าการสร้างหลวงพ่อเงินหรือการสร้างพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวง เพราะฉะนั้น ความงดงามความประณีตจะต้องมี
ช่องเรานะครับเราได้นำเสนอเล่าเรื่องพระหลวงพ่อเงินกันไปแล้วเมื่อ
อืม
อี พี เก่าๆที่ผ่านมานะครับสามารถไปชมย้อนหลังกันได้สำหรับผู้ที่มาติดตามใหม่ยังไม่เคยได้ดูนะครับ
อืม
วันนี้นะครับเรียกว่าเราจะเอาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมซึ่งน่าเก็บนะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาชมกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะพาส่องให้ดูพระหลวงพ่อเงินกันที่พ่อได้เก็บรักษาไว้นะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A
อืม
ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเนี่ยพิมพ์นิยม A เนี่ย มีการปลอมน้อยกว่าพิมพ์นิยม B นะครับแต่พระทั้งหมดเนี่ยเป็นพระที่ได้มาจากกรุได้เก็บรักษาเอาไว้ ทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ยรวมกัน พระทั้งหมดเนี่ยไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน
คือเป็นพระที่ที่ได้จากกุมาจริงๆ กุแตกเมื่อปี สองห้าหนึ่งสาม
อืมครับ
แต่พระชุดนี้มีผู้ที่ไปเหมามาจากกุเนี่ย พร้อมๆกับกุ ตอนที่แตกที่วัดปราสาท เมื่อปี สองห้าสองแปด คือได้มาจากท้องถิ่นเนี่ยเมื่อปี สองห้าสองแปด
อืม
จริงๆ ไปเหมามาทั้งหมด ปรากฏว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยม ที่เห็นกันทั่วไป
อืม
นะ จนกระทั่ง แต่ไม่ได้อยู่ในมือของของ พ่อค้าพระหรือพวกเซียนพระ
ครับ ครับบรรดาเซียนพระเนี่ย
อืม เซียนพระแต่เดิมเนี่ยรู้ว่าพระชุดนี้เป็นพระแท้
ครับ
แต่คราวนี้เขาไม่มี แล้วก็ของที่จากกุเนี่ยไปอยู่ในมือของคนที่ผู้มีอันจะกิน
ครับ
ไม่ไม่ได้ออกให้เช่าหาในวงการ เพราะฉะนั้นเซียนพระเนี่ยก็จะก็กลัว ว่าถ้าเกิดเขาเอาพระแท้มาเล่นเนี่ยดันราคาให้สูงขึ้นไปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเนี่ย เกิดวันดีคืนดีพระที่มีผู้เก็บไว้เทออกมาเนี่ย
อืม
เขาก็จะแย่เพราะฉะนั้นทางที่ ปลอดภัยที่สุดของเซียนพระ คือการทำพระปลอมขึ้นมาเล่นใหม่
อ่าแล้วก็เล่นไปอีกทางหนึ่ง
เล่นไปอีกทางหนึ่งของจริงก็บอกเป็นพระปลอมไป
ครับ
เอาพระปลอมมาเล่น
อ่าอันนี้เป็นเทคนิคของเขา
มีเฉพาะกลุ่ม มีเฉพาะกลุ่มเฉพาะตัว คือวันนี้เราได้เก็บพระชุดนี้ไว้ จึงคิดว่าพระชุดนี้ดูยังไงก็แท้ไม่ว่าจะใช้วิธีพิจารณาแบบไหนไม่ว่าจะดูพิมพ์ดูเนื้อดูธรรมชาติก็เก่าจริงที่มาที่ไปชัดเจน
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าคนที่
อืม
สนใจหลวงพ่อเงินหรือที่ว่าชื่นชอบ อยากจะสักการะหลวงพ่อเงินสักองค์หนึ่งในชีวิตเนี่ย ก็ควรจะมีเก็บไว้
อ่าเพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็เล่นหากันเป็นแสนเป็นล้าน
เป็นแสนเป็นล้านโอเคเป็นราคาปั่นแต่ราคาจริงเนี่ยก็ไม่มี
ครับ
ของจริงเนี่ยไม่เคยมีใครเอาออกมาขาย อืม
อืม
คราวนี้เราให้เราเปิดให้แบ่งปันเพราะว่าผู้ที่ พี่ที่ที่เอื้อมไม่ถึงแต่มีความอยากได้ ก็จะควรจะเช่าพระชุดนี้ไปเก็บไว้หรือใช้สักการะบูชา
ครับ นะครับ แล้วก็พระแต่ละองค์เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายด้วยกล้องอ่าเรียกว่าเอามาถ่ายกันใกล้ๆชัดๆเนี่ย แต่ละองค์เนี่ยสวยงามทุกองค์
อืม
อ่าแล้วก็มีลักษณะจุดพิจารณาที่เป็นองค์แท้เนี่ย ทุกองค์ทุกองค์ นะครับ อ่าอยากจะถามพ่อว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยมีพุทธคุณทางด้านไหนบ้างครับ
พุทธคุณนี้เราไม่สามารถจะตอบได้เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวได้เพราะว่าเหมือนกับเราก็ไม่รู้จริง
อืม ครับ อ่า
แต่ที่ ที่ตามโบราณที่เขาเล่นกันมาเนี่ย
ครับ
ที่โด่งดังขึ้นมาได้ของพ่อเงินเนี่ยเพราะในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน
อืม
ที่ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดจากแคล้วคลาดคงกระพันทั้งนั้นเช่นยิงไม่เข้า อะไรพวกนี้
อืม
ที่ที่ดังขึ้นมาเพราะสมัยก่อนเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยคนจะนิยมพระคงกระพัน
ครับ
แคล้วคลาดยังเฉยๆกันอยู่เพิ่งมาตอนหลังมีหลวงปู่ทวด
อ่าแล้วก็มีเมตตาโชคลาภด้วยไหมพ่อ
ก็มาเป็นแคล้วคลาด อันนี้อันนี้ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
คือเราต้องคิดอย่างนี้ว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์สี่องค์
ครับ
สี่องค์คือหลวงพ่อเงิน หลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่สุข แล้วก็หลวงพ่อพิง
อืม
พวกเนี้ย เป็นพระเกจิอาจารย์ยุคยุคนั้น
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร นะเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพราะพระ ชุดนี้เท่ากับว่า เราได้บูชาพระถึงสี่องค์เกจิอาจารย์องค์ดังๆถึงสี่องค์
อ่าซึ่งสี่องค์เนี่ยเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับพอเอามาส่องแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยสวยงามมาก
อืม สวยงามสวยงามเพราะว่า <coughs> การสร้างหลวงพ่อเงินเนี่ยที่เป็นที่ทราบกันมาแต่ก่อนนะที่เป็นเรื่องเป็นราวที่พูดกันแต่ก่อนว่าเป็นฝีมือชาวบ้าน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นฝีมือของช่างวังหลวง สร้างที่กรุงเทพไม่ได้ไปเททองหล่อกันที่ที่พิจิตร ตามที่ว่ากัน เพราะฉะนั้นฝีมือการสร้างการหล่อเนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวง นะ ใช้โลหะที่ที่มีค่า แล้วก็ทุกองค์ก็จะ ลงรักไว้
ครับ
รักเนี่ยพอถึงอายุแล้วนะเราสามารถจะดูความเก่าได้ อย่างพระเช่นพระองค์นี้ยังไงก็เก่าเพราะรักได้แตกเป็นร่อนออกมา
นี่นะครับ
พระใหม่ไม่มีทางทำอย่างนี้ได้
อ่าคือเบื้องต้นเนี่ยองค์เนี้ยท่านน่าจะลงรักไว้เต็มองค์
เต็มองค์ต้องเต็มองค์
นะครับแต่ว่าพอผ่านกาลเวลาไปเนี่ยก็ค่อยๆล่อนออก
อืม
ครับที่จะเห็นเนี่ยเห็นรักเนี่ยเป็น เป็นรอยล่อนออกมาเนาะแล้วก็ด้านในของท่านเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง
อืมแล้วต้องเหลือง
ครับแล้วก็ที่เป็นสีเทาๆเนี่ยอันนี้ก็คราบกรุ
ครับกุใช่
อ่าเพราะว่าอันนี้พระผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว ครับแต่ละองค์เนี่ยมีความสวยงดงามนะครับแล้วก็หลักในการพิจารณาหลวงพ่อเงินเนี่ย มีอะไรบ้างครับพ่อ จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะได้อธิบายไปหลายรอบแล้วแต่ทีเนี้ยเราก็ ไหนๆพูดละเราก็จะมา
อืม
พูดถึงหลักพิจารณาดูพระหลวงพ่อเงินแท้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างกันอีกสักครั้งหนึ่ง
คือขั้นแรกเนี่ยต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อน ให้เข้าใจให้ถูกต้องก่อน ว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่นิยมกันเนี่ยที่เรียกว่าพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นรูปเหมือนของพระเงิน
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป็นรูปเหมือนของพระหมีเร่อหรือพระหลวงจีน
อืม ครับ
ที่เป็นที่เชื่อกันว่าท่านเป็น <coughs> พระศรีอริยเมตไตร
ครับ
นะ ทุกคนทุกคนที่นับถือพุทธมหายานเนี่ยก็จะสร้างพระที่ ที่เคารพนับถือคือพระศรีอริยเมตไตร นะก็เป็น มาสร้างหลวงพ่อเงินก็สร้างแบบนั้น พอทราบจริงๆว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยคือพระศรีอริยเมตไตรการพิจารณาก็ต้องดูว่า พระองค์นี้ เป็นหน้าตาต้องหนีจากหลวงพ่อเงินก่อนละต้องไม่ใช่หลวงพ่อเงินเป็นหน้าตาของพระพระหลวงจีน นะ แล้วก็ ให้รู้ว่าการสร้างหลวงพ่อเงินหรือการสร้างพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวงเพราะฉะนั้น ความงดงามความประณีตจะต้องมี ไม่เหมือนพระที่ทางวัดทำเอง
ครับ
นะ คราวนี้พอได้สองอันนี้เราก็สามารถจะดูพระหลวงพ่อเงินได้ง่ายๆว่าต้องหาองค์ที่สวยไว้ก่อน
อืม
หนึ่งสวยสองมีความประณีต สาม ที่ผ่านๆมาเพราะเราเห็นพระเยอะเราเห็นพระนับเป็นร้อยองค์
ครับ
เราก็จะ
ครับ
สามารถจะมาเทียบเคียงกันได้ ว่าพระทุกองค์ที่พบเนี่ยพบในกุเนี่ยนะ
ครับ
ทุกองค์ ต้องมีการลงรัก
อ่า จะต้องมีหลัก
ไม่ใช่ทุกองค์คือส่วนแบ่งเป็นสามอย่าง
<clears throat> ส่วนใหญ่
ลงรักส่วนบางอย่างก็ลงรักอีกอย่างหนึ่งก็ขัดเงา
ครับ
อีกอันหนึ่งก็เปียกทองมีสามลักษณะนี้เท่านั้น
อืม ครับ
นะเท่านั้นเราพูดคำว่าเท่านั้น
ครับ ทีนี้พอมาส่องดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะลักเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ คือลักเนี่ยก็คือยางไม้ นะสมัยโบราณเนี่ยเขาทายางไม้ลงไปเนี่ยเพื่อที่จะเก็บรักษาถนอมผิวพระ
อืม
นะครับ ทีนี้ยางไม้เนี่ยเมื่อผ่านกาลเวลาไปนานๆเนี่ยก็จะแห้ง
อืม
แห้งแล้วก็ร่อนออกแบบนี้ คือตอนแรกเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นของเหลว เป็นของเหลวเอามาทา พอมาทาเนี่ยพอผ่านเวลาไปนานๆเนี่ย ลักเนี่ยก็จะแห้ง พอแห้งแล้วก็ค่อยๆร่อนหลุดออกมาลักษณะนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอรอยสีดำๆเนี่ยเราจะต้อง อาดูใกล้ๆก่อนว่าเป็นลักหรือเปล่า เพราะบางทีเจอรอยสีดำเนี่ยอาจจะเป็นสนิมหรืออาจจะเป็นคราบสกปรกก็ได้
อืม
นะครับ ไม่ใช่ว่าเจอสีดำแล้วจะเป็นลักหมด นี้พอเราส่องดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ลักษณะของลักเนี่ยก็จะต้องมีความหนานิดนึงอย่างนี้ เป็นคราบที่ ที่ติดลงไป แล้วก็มีลักษณะแห้งร่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆแล้วว่าเป็นลักอันเนี้ยชัวร์ นะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นองค์แท้ ครับ ซึ่งองค์ที่ไม่ลงรักเนี่ยก็จะมีอย่างที่พ่อได้เล่าไปแล้ว ก็จะมีทั้งแบบ ขัดเงาแล้วก็เปียกทอง
คือเอ่อพระที่เป็นเนื้อทองเหลือง ธรรมดาเนี่ยนะเขาเกิดสนิมเนี่ยอันนั้นให้ให้วางไว้ก่อนห่างๆ
ครับ อืม
เพราะว่าพระแท้เนี่ยจะมีสามลักษณะ คือเนื้อทองเหลืองก็มาลงรัก
ครับ
เนื้อทองเหลืองมาปิดทอง แล้วก็ มามาขัดเงา
อืม เนี่ยครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูลักษณะอื่นๆร่วม
อืม
อย่างเช่นว่าเนี่ยถ้ามีรู มีโพรง มีฟองอากาศแบบนี้นะ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะที่หมายถึงว่าการที่ เททองหล่อโบราณ
อืม
อ่า เขาก็จะเป็นแบบนี้ คือหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเครื่องฉีด พอไม่มีเครื่องฉีดเนี่ย อ่า ก็ย่อมที่จะเกิดเป็นรอยเป็นรูอะไรเงี้ยนะ
คือโลหะจะไม่สามารถเข้าไปแทนที่ในเบ้าได้ทั้งหมด
ครับ อ่าครับ
อืม
แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาใช้เครื่องฉีด
ก็จะเกิดมีรู อืม
พอเครื่องฉีดเนี่ยรูอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
นะครับ ถ้าเขาต้องการจะให้เกิดรูอย่างเงี้ย เขาจะต้องแกะพิมพ์ใหม่เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเนื้อจะตึงหมด เนี่ยไม่เป็นอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปส่องดูใกล้ๆเนี่ย แล้วมีรูมีอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ยถือเป็นข้อดี เนี่ยเพราะว่าการ หล่อโดยเครื่องฉีดสมัยใหม่เนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าองค์ที่ไม่มีก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยเป็น เป็นรอยที่ดูได้ อย่างเช่นอันเนี้ย อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเป็นโพรงเข้าไปนะ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เครื่องฉีดทำไม่ได้
หรือพระที่ พระปลอมที่หล่อแบบโบราณก็มี นะ
อืม
ทฤษฎีนี้ก็ใช้ได้ต้องดูประกอบอันอื่นด้วย
ครับ
ถ้าเป็นพระปลอมที่หล่อแบบโบราณเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีความสวย
ก็มี อ่า
สวยจะสู้นี่ไม่ได้
อ่า ก็ต้องประกอบกันสามอย่าง
ต้องประกอบกัน
คือสวย ปราณีต
ปานีต
ไม่มีพิรุธ
อืม
อ่า แล้วก็มีคราบลัก แล้วก็มีรู มีโพรง อันนี้เป็นส่วนประกอบ
อืม อืม
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ให้ไปที่ความสวย ความปราณีต
ใช่
แล้วก็คราบลักก่อน
เพราะว่าความสวยความประณีตเนี่ยมันก็เลียนแบบกันยาก
อ่า ครับ แล้วก็เรื่องคราบลักก็เหมือนกัน
อืม
อ่าต้องผ่านกาลเวลาเท่านั้นถึงจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าคนที่เขาทำลักปลอมขึ้นมาก็มีเหมือนกัน แต่มันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะเป็นรอยทาสีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอไปส่องดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่ลัก นะครับ
เราดูหลายๆองค์จะได้จะได้เห็น จะได้เห็นว่าพระเนี่ยพระแท้เนี่ยต้องมีแบบนี้ ต้องหลายๆองค์เหมือนเหมือนกันลักษณะเดียวกัน ธรรมชาติเดียวกัน จะเห็นว่าจมูกท่านเนี่ยเป็นลักษณะของชมพู่ผ่าซีก
ครับ
เห็นพระอยู่องค์หนึ่งที่อยู่ เป็นหน้าปกของพระหนังสือพระเล่มดังๆเนี่ยนะว่าเล่นกันเป็นองค์ครู ที่ราคาเป็นสิบล้าน
อืม
ปรากฏว่าจมูกท่านแหลมเฟี้ยวเลย นะลองลอง
อืม
จมูกจะไม่แหลมนะเป็นลักษณะทู่
ครับ เป็นแบบนี้
นะแต่องค์นั้นพิเศษ แหลมเฟี้ยวเลย
อ่า
นะอันนั้นคือไม่ผ่าน
อ๋อ ไม่ผ่าน
แต่เล่นกันแพงมาก พระที่เป็นองค์ครูของวงการปัจจุบันเนี่ยทั้งพิมพ์นิยมพิมพ์นิตาเนี่ยเป็นพระที่ไม่ผ่านทั้งคู่
อืม
แล้วก็มาเล่นกันอย่างนั้นเล่นกันแบบเนี้ย
ครับแล้วก็จำภาพนั้นกันจนติดตา
อืม
ก็เรียกว่ากัดกระดุมเม็ดแรกผิด
อืม
นี่ครับ เราจะเห็นว่าองค์นี้ก็จะมีโพรงอย่างนี้
อืม แต่ถ้าเรามาใช้หลักการพิจารณาว่าพระองค์เนี้ยที่ว่าแพงแสนแพงเนี่ยแท้ตรงไหน
ครับ
ดูตรงไหนว่าแท้ จะตอบไม่ได้เลย
อืม อืม แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่ร่วมกัน
เป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้ใดๆ คือท่านได้ไปเนี่ยก็เหมือนกับได้เป็นคนแรกที่หลวงพ่อเงินให้ทำนองนั้น
ครับ
ไม่ได้ผ่านมือใครมา
อ่า เพราะว่าพระเนี่ยเก็บรักษาไว้อย่างเดียวเลย ไม่ได้เอามาใช้งาน
อืม
อ่า สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลามาจนเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ได้เกิดจากการที่ แต่งขึ้นมา
แต่งขึ้นมาดูที่ก้นดูที่ก้นเป็นยังไง อืม
อ่า ก้นนี่ก็มีลัก ก็มีลักเนี่ยปกคลุมทั่วทั้งองค์ แล้วก็จะมีรอยตะไบแบบนี้นะครับ
อืมรอยตะไบ ผิวในท่านเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองทองทองเหลือง
ครับนี่สีเหลืองแบบนี้
ทองเหลืองที่มีคุณภาพ คำว่าคุณภาพคือ ไม่ได้ผ่านการหลอมมาไม่ได้เคยไปทำ เครื่องใช้ไม้สอยแบบอื่นมาแล้วมาหล่อรวมกัน แล้วแล้วเป็นทองเหลืองใหม่นี่ไม่ได้ อันนี้เป็นทองเหลืองที่ไม่ได้ผ่านการถลุง ทองแดงเสร็จสังกะสี อ่าเป็น
นะครับ
สังกะสีทองแดงที่ไม่ได้ผ่านการใช้มาก่อน แล้วก็มาหลอมรวมกันเป็นทองเหลือง
เนี่ยหยิบเอามาทีละองค์ทีละองค์นะครับเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย
อืม
มีโพรงมีอะไรที่แต่ละองค์เนี่ยตำแหน่งไม่ตรงกัน
อืม
นะครับอย่างเช่นว่าอ่ะองค์นี้นะมีรูตรงนี้ นี่แล้วก็อีกอีกองค์หนึ่งมาอ่ะอันนี้ ไม่มี จะไปมีที่อื่น อย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าคนที่เขาทำปลอมขึ้นมาเนี่ยนะเขาก็จะต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยเป็นต้นแบบ
อืม
แล้วก็องค์ที่เหลือเนี่ยปั๊มออกมากี่องค์กี่องค์เนี่ยก็จะต้องเหมือนกันหมดเหมือนกับองค์ต้นแบบถูกไหมครับถ้าเป็นพระที่ถอดพิมพ์ อ่าแต่ว่าเนี่ยหยิบออกมาแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย ไม่มีซ้ำกันเลย เนี่ยครับอย่างองค์นี้ก็จะมีโพรงตรงนี้นะครับ
คือพระที่มีจำนวน ตำหนิเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นพระที่ น่าเก็บ
อืม
เพราะเป็นพระที่เราสามารถดูได้ว่า ว่าแท้ว่าเก่าจริงธรรมชาติจริง อันเนี้ยบางคนจะเก็บพระที่สวยๆจะล้างออกจะอะไรออกเนี่ยซึ่งเป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้อง
อ่าเพราะว่าได้ไปล้างเอา ตำหนิ
เอาตำหนิเอาโค้ดเอาโค้ดออกอืม
ซึ่งซึ่งจะดูว่าเป็นแท้เนี่ยออกไปด้วย
อืม
พระองค์นั้นนะอาจจะแท้ แต่ทีเนี้ยไปล้างเอาลักออกไปล้างเอาเอ่อสิ่งที่จะบ่งบอกอายุพระเนี่ยได้ออกไปด้วย
อืม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นคราบลูกคราบดอกไปแล้วทีนี้
ก็ไม่รู้ว่าพระแท้ตรงไหน
อ่ากลายเป็นพระก้ำกึ่งไป นะครับนี่อย่างองค์นี้ก็จะมีโพรงอากาศตรงนี้ด้วย
อืม
ครับแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีลักษณะธรรมชาติที่ร่วมกัน นะครับ พระทั้งหมดเนี่ยเราได้เปิดแบ่งปันให้เช่าบูชาด้วยในราคาเอื้อมถึงก็ถ้าใครที่
อืม
อยากได้อยากเก็บพระหลวงพ่อเงินชุดนี้เรียกว่ามีความน่าเก็บน่าสะสมมาก
อืม
ครับก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง
คือที่เราเห็นพระมาเยอะแล้วเนี่ยนะ ก็จะปรากฏว่าพระ พระพิมพ์เนี้ยชุดเนี้ย เป็นพระพิมพ์นิยมกันอยู่แล้วคือเป็นพระพิมพ์มาตรฐานเรื่องว่าพิมพ์ทรงเนี่ยโอเคผ่าน
อืม ครับ
เรื่องเนื้อหามวลสาร ก็ตรงนะ
อืม
ธรรมชาติความเก่าก็มี
ครับ
นะเป็นพระที่สวยงาม ตรงปกตรงสเปคทุกอย่าง แล้วก็ในราคาที่
นี่อย่างอันนี้ก็จะมีโพอากาศนี้
ที่เอื้อมถึง
ครับ
เอามาดูเมื่อไหร่ก็สามารถจะพิจารณาพิจารณาได้ว่าพระแท้ เรียกว่าส่องไม่เบื่อ
อืม ครับ
คราวนี้เรา ก็แนะนำว่าท่านควรจะเก็บพิมพ์นี้ไว้
ครับเนี่ย
เป็นเป็นเรียกว่าเป็น เอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อเงินเลยก็ว่าได้
อ่าอย่างนี้เรียกว่าพิมพ์นิยม A
อืม
นะครับเพราะว่ามีหูบายสี ลักษณะ กายภาพของท่านเนี่ยก็จะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
อืมอืม
อ่าแล้วองค์เนี่ยจะอ่า ใหญ่กว่าพิมพ์นิยม B นิดหน่อย นะครับเดี๋ยวพิมพ์นิยม B เนี่ยเราก็มีเป็นจำนวนมากเหมือนกันเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาเปิดให้ชมกันนะครับ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยเราได้จัดทำเป็นโบชัวไว้แล้วก็ พระที่พ่อได้เก็บไว้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับก็จะมีหลายๆแบบ นะครับท่านสามารถที่จะ ขอดูได้ทั้งหมดเนี่ยเราได้เปิดแบ่งปันเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์นิยม A นะครับเราก็จะเปิดแบ่งปันในราคา ห้าพันสองร้อย นะครับซึ่งเป็นราคาที่ ไม่ ไม่เกินกำลัง นะครับแล้วก็ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าเนี่ย เราได้เก็บรักษาพระแท้จากกรุเอาไว้แบบนี้
อืม
นะครับตามหลักเหตุผลที่เราได้อธิบาย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ ท่านที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปนะครับเราก็จะนำเสนอพระสวยๆพระแท้แบบนี้มาให้ชมกัน
พระแท้น่าเก็บ
ครับพระแท้น่าเก็บ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A ครับนี้ขอบคุณครับ